คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันอังคารครับเป็นการพบกันระหว่างราชัน Sacramento Kings วันนี้เปิดบ้าน Golden One Center สิบโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks โดยเจ้าบ้านครับโค้ชยังคงเป็นไมค์บราวน์วันนี้จะได้ดวลกับทางด้านควินชไนเดอร์ครับโค้ชของ Atlanta Hawks ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของ Sacramento Kings ครับก็เล่นเกมในบ้านที่สนาม Golden One Center แล้วก็เบียดเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเดียรอนฟ็อกซ์แม่ทัพประจำทีมกดไปถึง สี่สิบเก้า แต้ม สาม รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์ เสริมด้วยเควินเฮอร์เดอร์ครับ สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ ส่วนเทรไลส์ครับมี สิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์สุดท้าย Sacramento Kings เอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้แบบสวยงามครับทั้งที่ตัวผู้เล่นก็ถือว่าไม่พร้อมในเกมนี้ครับไปดูผลงานของ Atlanta Hawks กันบ้างเกมล่าสุดเพิ่งจบไปแบบหมาดๆครับบุกไปเยือนพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์แล้วก็แพ้ไปแบบพลิกล็อกครับ โดยจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ แม้ Atlanta Hawks เองจะเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนด้วยซ้ำครับโดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยัง ยี่สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ แปด แอสซิสต์เสริมด้วยจาเลนจอห์นสันฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีมครับดาวรุ่งคนนี้ก็น่าจับตามอง ยี่สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และไดสันแดเนียลส์ครับ สิบสอง แต้ม แปด รีบาวด์กับ ห้า แอสซิสต์ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับที่จะทำให้ทีมเอาชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ในเกมนี้ได้ก็แพ้ไปในการเล่นเกมเยือนครับ ดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากเจ้าบ้านพอยต์การ์ดครับเป็นมหาเทพอย่างเดียรอนฟ็อกซ์จะได้ดวลกับแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมีดีกันคนละอย่างครับก็เป็นผู้เล่นระดับ big name ทั้งคู่ ส่วน shooting guard มือยิง สาม คะแนนฝั่งเจ้าบ้านเป็นเควินเฮอร์เดอร์ครับจะได้ดวลกับเดสันเดเนียลส์ซึ่งก็ถือว่าสูสีครับแต่ชื่อชั้นของเควินเฮอร์เดอร์ดูดีกว่าเล็กน้อยครับ ไปกันต่อที่ผู้เล่นตำแหน่ง small forward เดิร์กแม็กเดอร์มอตครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงแทนเดอร์มาเดโรซานที่มีอาการบาดเจ็บจะได้ดวลกับทางด้านดราฟอันดับหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ อย่างซัคคารีริซาเชอร์ ส่วนตัวมองว่าสูสีครับ ส่วน power forward คีแกนเมเร่โดดเด่นเรื่องการยิง สาม คะแนนดวลกับจาเลนจอห์นสันครับมีความดุดันเรื่องการทะลุทะลวงวงใน คู่นี้ก็ให้คะแนนเท่ากันครับเนื่องจากเก่งกันคนละอย่าง ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้เทรไลส์ครับปรับมาเล่นตำแหน่งนี้แทนโดมาตัสซาโบนิส ก็เป็นรองคลินคาเปล่าอยู่พอสมควรในการเล่นเกมรับครับแต่เทรไลส์มีจุดแข็งเรื่องการยิงสาม ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน Sacramento Kings มีบาดเจ็บหลายคนครับคนสำคัญเดอมาเดโรซานครับเจ็บหลังเช่นเดียวกันกับโดมันตัสซาโบนิสครับมีอาการเจ็บหลังเช่นกันครับส่วนมาลิกมังลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนจากอาการเจ็บบริเวณข้อเท้า ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับมีเดียนเรฮันเตอร์ตัวหลักครับที่ไม่สามารถลงได้แล้วก็บ็อกดานบ็อกดานโนวิส และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้านราชัน Sacramento Kings รับนี้ประกอบไปด้วยเดียรอนฟ็อกซ์เควินเฮอร์เดอร์เดิร์กแม็กเดมอตครับคีแกนเมเร่และเทรไลส์ ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับประกอบไปด้วยเทรยังไดเซลแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์จาเลนจอห์นสันและคลินคาเปล่า โดยราชัน Sacramento Kings อยู่ในอันดับแปดของสายตะวันตกชนะแปดแพ้หกเกมครับ ส่วนทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ครับรั้งอันดับเจ็ดในสายตะวันออกชนะหกแพ้ไปแปดเกม Key matchup ในวันนี้แน่นอนครับเป็นการดวลกันระหว่างสองยอด point guard ของลีกครับ เดียรอนฟ็อกซ์ซีซั่นนี้ ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้มต่อเกมครับส่วนแม่ทัพเยียหนุ่มเทรยังครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ แต้มต่อเกม แต่เทรยังจะโดดเด่นเรื่องของการแอสซิสต์ครับสามารถแอสซิสต์ได้ต่อเกมถึง สิบเอ็ดจุดสาม ครั้งครับแต่ในเรื่องของความโดดเด่นในการสร้างสกอร์และเปอร์เซ็นต์ field goal คงต้องยกกับเดียรอนฟ็อกซ์เหนือกว่าเทรยังครับทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Sacramento Kings เล่นในบ้านได้เปรียบก็จริงครับแต่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหลายคนครับโดยเฉพาะทางด้านโดมาตัสซาโบนิสและก็เดอมาเดโรซานครับสำคัญต่อผลการแข่งขันอย่างมากครับส่วนแอตแลนตาฮอคส์เองครับแม้จะเพิ่งแพ้มาในเกมล่าสุดครับแต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่ต้องเก็บชัยชนะให้ได้คิดว่ารูปเกมน่าจะสูสีมากครับแต่ทั้งสองทีมมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรุกครับแล้วก็เกมรับไม่ดีทั้งคู่วันนี้คิดว่าสกอร์รวมน่าจะเกิน สองร้อยสามสิบสี่ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ